สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
คุณสาวๆ รู้กันไหมครับว่าผู้ชายมักจะโกรธหรืองอนยากมากนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขางอนหรือโกรธขึ้นมาแล้วแล้วก็ แปลว่าสิ่งที่คุณทำนั้นเป็นสิ่งที่ผิดมากๆ จนเขาทนไม่ไหวจริงๆครับ อ้าว แล้วจะทำยังไง จะง้อคืนดีเขายังไงล่ะครับทีนี้ วันนี้ผมจะพาคุณไปดู หก วิธีเด็ดสำหรับสาวๆ เอาไว้ใช้ง้อแฟนให้หายโกรธ เป็นกลเม็ดเคล็ดลับที่เอาไว้ง้อชายหนุ่มให้กลับมารักเราเหมือนเดิม ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่ง ลดทิฐิลงแล้วพูดขอโทษด้วยความจริงใจ ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุดครับ เป็นสิ่งแรกที่คุณควรทำ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความจริงใจของเรา ไม่ใช่การที่เรายอมขอโทษก่อน จะทำให้เราเสียฟอร์ม หรือรู้สึกเสียหน้าสักหน่อย ถ้าใครกำลังคิดแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็ควรเปลี่ยนความคิดโดยด่วนครับ และเวลาที่เราพูดขอโทษ ก็ไม่ควรพูดแบบประชดประชัน หรือน้ำเสียงที่ฟังแล้วทำให้เขารู้สึกหงุดหงิด ยังไงยังไงถ้าเราพูดออกไปด้วยความจริงใจ รับรองได้เลยครับว่าเขาต้องให้อภัย หายโกรธเราเป็นแน่แท้ครับ ข้อที่สอง ทำของขวัญที่ทำเองไปให้ การที่เราทำของขวัญที่ทำเองไปให้เขา ถึงมันอาจจะไม่ได้มีราคาแพง หรือไม่ได้ดูสวยงามเหมือนกับของขวัญอื่นๆ ที่เขาได้มา แต่นั่นเป็นการแสดงถึงความรักที่เรามีต่อเขานั้นมันสูงค่าเพียงใด ไม่ใช่สิ่งที่จะหาได้ง่ายๆ หรือลืมเลือนกันได้ง่ายๆครับ เขาต้องใจอ่อนแน่ๆ เมื่อเห็นของขวัญที่เราให้กับเขาจากใจจริงๆ ตัวอย่างของขวัญก็เช่น เราอาจจะถักผ้าพันคอ เสื้อกันหนาว ถุงมือ เป็นต้นครับ ข้อที่สาม ทำอาหารอร่อยๆให้เขาทาน ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีการง้อแฟนที่น่ารักมากๆครับ ในเมื่อเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาชอบทานอะไร เราก็ลงมือทำกันเลยครับ แต่ครั้งนี้อาจจะพิเศษหน่อย เช่น การที่เราอาจจะทำอาหารเป็นรูปตัวการ์ตูนที่เขาชอบ หรือใส่ภาชนะที่น่ารักน่ารักให้เขาอ๋อแล้วเราก็อาจจะแอบเขียนโน้ตหวานๆลงไปด้วยก็ได้นะครับ เขาจะได้รู้ว่าเรารักเขาแค่ไหนครับ ข้อที่สี่ อัดเพลงให้เขาฟัง สาวๆคนไหนที่ร้องเพลงเล่นดนตรีเป็นอยู่แล้ว ลองนำวิธีนี้ไปใช้กันได้เลยครับ เพราะการร้องเพลงความหมายดีๆ บอกผ่านความรู้สึกที่เรามีให้เขา ได้รับรู้ว่าเขามีความหมายกับเรามากเพียงใด อืม ส่วนสาวๆที่ร้องเพลงหรือเล่นดนตรีไม่ค่อยเก่ง ก็อาจจะส่งเพลงให้เขาได้ฟัง แล้วตอนท้ายเราก็อาจจะอัดเป็นเสียงคลิป คำพูดของเราบอกความรู้สึกกับเขาก็ได้นะครับ ข้อที่ห้า เขียนโน้ตหรือจดหมายไปง้อ การเขียนก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สามารถบอกถึงความรู้สึกที่อยู่ภายในใจของเราได้เหมือนกันครับ เพราะบางคนอาจจะไม่ถนัดเรื่องการพูดสักเท่าไหร่ บางทีการง้อแฟนแบบนี้ก็ทำให้คนที่อ่านแอบยิ้มได้เหมือนกันนะครับ ข้อที่หก ทำเซอร์ไพรส์ ลองทำให้เขาประหลาดใจดูสิครับ แต่ในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำเซอร์ไพรส์ที่เยอะแยะจนเกินไป แต่เป็นการทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน ซึ่งอาจจะเป็นการทำอาหารให้ทาน แต่งตัวตลกๆ หรือแต่งตัวสวยปิ๊งวิ้งวับ ไปรอเจอเขาหลังเลิกงานก็ได้นะครับ เอาจริงๆแล้วนะครับ แค่เรายอมพูดขอโทษเขาก่อน ก็ทำให้เขาประหลาดใจแล้วล่ะ จริงไหมครับคุณสาวๆ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ หก วิธีเด็ดสำหรับสาวๆ เอาไว้ใช้ง้อแฟนให้หายโกรธเมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็นำกลเม็ดเคล็ดลับที่บอกไปใช้ง้อแฟนกันได้เลยนะครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ